ก็กายก็ขายอยู่ยาวก็ขวัดของเงา ก็ควายเข้านา ก็คนขุนขังวัวขังย่างฝางูใจกล้าอาจารย์สายดีโอสิงเตียงโอช้างนิ่งนี้โอโชดังดีเออเธอหัวกัน น้องหญิงโสภาหัวดาวันจันทร์วัตตากุนหาร อาหารข้าวายอง เฮโรราเขาเฮเข้าเรียนน้อง โอเด่นไม่มอง โอเยตรงนี้มน ตัวเต่ายางตุงตัวสูงเป็นคนอาหารโดดชน โอคนนิยม หนูหนูว่าควายมาไม้บับผม โอปากากลมโอพุ่งซ้ำยำ โอฝาบนทานโอไฟมันตั้งมันอาตั้งไปเขาตั้งใบ หมอหมาคือคักโอยักเขี้ยวไรโอยาวไปไป โอยิงตายาวโอแหวนลงนะหัวยาเยียบแล้ว ชี้หัวเจ้าโอเสียหามานอง เอ้ยไอ โอหิบตายผ้าตัวยาห้าใบยองโออ่างยังโอหูตาโต
เย้เก่งจังเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
แป๊บนึง ฝากกดไลค์
ใจ
กดติดตาม
ติดตาม
บอกมาร์คด้วยนะครับ รักนะครับ บ๊ายบาย